สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ขู่สู่คุณ พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่หกพฤษภาคมหกแปดเด้อ เอฟ ซี พบพ้อกันก็มีตัวเลขมาเว้ามาฝากคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยวังหันเป็นจังใดแน่เนาะฝืนกันไปจากบักสามแปดแปดกับศูนย์หก ลูกเราสู่ต่อเด้อพี่น้องค่ะ จังใดเฮาก็ต้องสู่ให้ถึงเส้นชัยพี่น้องค่ะสำหรับชมรมคนรักตัวเลข ผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน เอส ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code จ้า คิว อาร์ Code ในคลิปนี้ล่ะจ้ะเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัว ทักทายมาได้บ่ว่าจะสูตรหวยคำนวณ เลขความฝัน ผู้ใดฝันได้ตัวแดงจึ้งครึ่งก็อย่านำอย่าลืมเด้อนำมาฝากมาตอนในช่องน้ำจ้ะ คือเก่าล่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กิ้งกิ้งเปิดค่าการมองเห็นน้ำจ้า คลิปนี้สาวบ้านนามีตัวเลขแนวทางของมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง ค่ะ สุดหวยคำนวณเพิ่นเพิ่นก็นำมาเว้ามาฝากมาตอนเพิ่นก็ส่งมาให้สาวบ้านนานั่งเว้าแว่แว่แว่สู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง ให้พี่น้องเนาะค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจก่อนสินำไปลงทุนเด้อค่ะสำหรับตัวเลขและแนวทาง เนาะค่ะเพราะมันเป็นตัวเลขสูตรหวยคำนวณค่ะสาวบ้านนาก็อยากพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี มีโชคมีหมานำกันสู่คู่สู่คนละจ้ะแต่ทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะ ค่ะใส่ดุลพินิจคิดหลายๆก่อนสินำไปลงทุน เอาพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างค่ะเสเบิ่งเนาะค่ะว่าเพิ่นส่งตัวเลข มาให้ตัวใดให้สาวบ้านนานั่งบ่แว่แว่แว่สู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังแล้วก็นำเปรียบเทียบชุดก่อนให้เบิ่งให้ฟังพร้อมจ้า อันนี้เป็นสถิติงวดก่อนพี่น้องเอามาเบิ่งก่อนก่อนสิให้ไปงวดใหม่ค่ะ เลขวิ่งเพิ่นก็หลุดเด้อค่ะบนให้วิ่งล่างสามเนาะค่ะไปออกบนพี่น้องค่ะ แต่ว่าแปดหลักหน่วยนี่เพิ่นเข้าเด้ค่ะ หลักหน่วยเพิ่นให้ไปที่แปด เอาว่าเป็นหยังสู่ต่อเด้อค่ะสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดจ้ะสำหรับมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีเลขเพิ่นบ่หลายหางสาบนาก็เลยหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนจ้ะ ก็อยู่จะประมาณนี้ล่างก็สิมีแค่นี้ล่ะค่ะบนก็จะมีแค่เม็ดเดียวแต่ให้ตัดเล่นเนาะค่ะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยให้จอบซ้อมดีๆจ้ะเอาคลิปนี้เพิ่นได้ส่งมาให้สาบนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังแล้วจ้านี่ มาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีจ้าสิบหกพฤษภาหกแปด จ้ะ เด่นบนนี่เพิ่นฟันไปที่หนึ่งเด้อค่ะ ชุดบน หลักร้อยมีสองกับสามจ้ะ หลักสิบมีห้ากับหกเด้อค่ะ หลักหน่วยมีศูนย์กับหนึ่งจ้า เลขชอบส่วนตัวสามห้าหนึ่ง สามหาหนึ่งให้ตัดเลนเดอร์สามห้าห้าสาม สามหนึ่งหนึ่งสาม ห้าหนึ่งหนึ่งห้าแบบนี้ไหมจ๊ะเพราะเพิ่นส่งมาให้แบบนี้เนาะ ข้างล่างเนาะค่ะกระเด่นวิ่งไปที่หนึ่งคือกันค่ะคือเด่นนี่บนล่างค่ะ หนึ่งน้ำกันเลยจ้า ล่างนี่เป็นจับให้หนึ่งสี่กับหนึ่งหกค่ะ โอ้เลขบ่หลายหางเด้อพี่น้องค่ะ หนึ่งสี่นี่งามงามเด้อพี่น้องแต่มันสีมาบ่ ค่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางของมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะในงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมหกแปดเดี๋ยวสาบนาจะเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วก็เปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งพร้อมจ้ะ ตามต่อจ้ามาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีในงวดวันที่สิบหก พฤษภาหกแปด ชุดบนเด่นฟันวิ่งไปที่หนึ่งตัวเดียวโคโลจ้ะ ลักลอยเนาะค่ะวิ่งสองเอ่อลักลอยนี่ฟันไปที่สองกับสามจ้ะ ลักสิบหาเก้าหกเด้อค่ะ ลักหน่วยศูนย์กับหนึ่งจ้า แต่ว่าเพิ่นจับให้เนาะค่ะสามตัวเม็ดเดียวคือสามห้าหนึ่ง สามหาหนึ่งเพิ่นก็จับในหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนี่ล่ะ เอฟ ซี จ้า แต่ว่าถ้าแม่นผู้ใดมักเนาะค่ะจับเอาก็ได้จ้ะจังอ่า ห้าศูนย์จังสี่แม่ค่ะห้าหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งจังสี่ค่ะเอาหลักร้อยกับหลักหน่วยปักหลักเลยจังสี่ก็ได้หรือจับเอาแค่สองตัวเลขก็จะมีประมาณนี้บ่หลายหางถ้าว่าศูนย์หกหกศูนย์มันออกบนแล้วเออมันออกล่างแล้วเนาะหกศูนย์ ศูนย์หกมันออกบนแล้วก็เออมันออกล่างมาแล้วว่างั้นก็ตัดทิ้งก็ได้ แต่ยังก็บ่แน่นอนพี่น้องค่ะเลขออกตัวเก่าก็ได้เนาะจ้ะอันนี้สำหรับชุดบน ไปชุดล่างจ้า ชุดล่างนี่เพิ่นก็เล่นวิ่งหนึ่งเด้อพี่น้องค่ะเด่นฟันไปที่หนึ่งวิ่งได้เลยจ้า หนึ่งสี่กับหนึ่งหก งวดว่างันหนึ่งหกหกหนึ่งสาบนาซื้อว่าสันพี่น้องค่ะ หรือมันสิอ่อยลอยออกงวดนี้เนาะเนาะ เอาบ่แน่นอนค่ะพิจารณาจอบซ้อมค่ะสำหรับเลขมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีฟันฟันให้น้อยหางละจ้ะล่างก็คือหนึ่งสี่กับหนึ่งหกแต่ก็ไปกลับน้ำเด้อค่ะ อีหยังก็บ่แน่นอนจ้ะ ชุดบนเบิ่นก็ฟันมาให้แค่นี้ ค่ะเดี๋ยวสิเปรียบเทียบให้เบิ่ง งวดเก่าไปน้ำจ้ะ นี่ งวดเก่าเพิ่นก็อ่าหลักหน่วยก็เข้าไปที่แปดอยู่เด้จ้ะแต่ว่าเพิ่นจับให้สี่แปดเนาะมันออกสามแปดแปดแม่ค่ะ เลขก็ออกเบิ่นไปจังสั่น จ้ะ พิจารณาจอบซ้อมเบิ่ง เอฟ ซี ค่ะมักก็ค่อยจัดเด้อค่ะ มาชัวร์เก่าๆก็เป็นสูตรหวยคำนวณของเพิ่นล่ะค่ะเพิ่นนำมาแบ่งปันถือว่าน้อยหางบนเม็ดเดียวล่างสองตัวที่เพิ่นฟันให้ เลขวิ่งขันมักก็จัดได้โลดจ้ะ หาเปรียบเทียบหลายๆสำนักเบิ่งว่าตัวใดมาแฮงเด่นมาเนี่ยเอาหนึ่งใส่เลยจ้ะ เอาพี่น้องค่ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำ เอาใส่แคปหน้าจอจ้ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีค่ะ พิจารณาเบิ่ง กะหลายเสียหลายอาจารย์ก็ยังตามอยู่ค่ะก็ปล่อยมาเรื่อยๆเนาะค่ะใจเย็นๆหลายเสียหลายอาจารย์ก็ตามมาอยู่เจหนองคายกับ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายอยู่จ้ะ หลายเซียนหลายอาจารย์กำลังตามอยู่เด้อค่ะบางเซียนเพิ่นก็ให้สาวนานำมาหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อนค่ะ บางเซียนเพิ่นก็ให้อัดเสียงอยู่แต่ก็ ที่สำคัญคือฟังให้จบ ตัวเลขอันใดน่าลงทุนตัวใดอันใดน่าบ่น่าลงทุนเนาะค่ะก็ฟังให้เข้าใจพร้อมค่ะ แต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะถือปิดกันค่ะค่ะ เอฟ ซี ลงคลิปไปอ่ะ เอฟ ซี หลายคนก็ว่าบ่เห็นค่ะสาวนาลงอยู่เด้อค่ะลงคู่มือนั่นล่ะมื้อละ สองสาม คลิปเนาะค่ะตามแต่ที่หาคลิปมาเว้ามาฝากมาตอนได้ค่ะ เอาคลิปนี้มาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะก็ขอบคุณขอบคุณไปหลายๆขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะ ขอบคุณขอบคุณที่ติดตามสาวนาเนาะค่ะทุกช่องทางเนาะค่ะ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้รวยๆปังๆสู่ขู่สู่คุณไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง